จากโรงเรียนวิศวกรรมเล็กๆในเซี่ยงไฮ้สู่การเป็นหนึ่งใน Ivy League แห่งประเทศจีน มหาวิทยาลัย Shanghai Jiao Tong หรือ Shanghai Jiao Tong ต้าเฉวยคือหนึ่งในมหาวิทยาลัยที่มีประวัติศาสตร์ยาวนานที่สุดของจีน และมีความเชี่ยวชาญหลากหลายด้าน ไม่ว่าจะเป็นด้านวิศวกรรมที่เป็นรากฐานของมหาวิทยาลัย ไปจนถึงนิติศาสตร์และการแพทย์ที่กำลังก้าวขึ้นมาอย่างโดดเด่น อีกทั้งยังเป็นศูนย์กลางการวิจัยที่ได้รับทุนสนับสนุนระดับชาติ เพราะที่นี่คือแหล่งผลิตงานวิจัยสำคัญในด้านปัญญาประดิษฐ์และเทคโนโลยีด้านอวกาศอีกด้วย ถ้าหากคุณต้องการใบเบิกทางไปสู่ตลาดเอเชียจนถึงระดับสากล Shanghai Jiao Tong อาจเป็นคำตอบของคุณ สวัสดีครับทุกคน ขอต้อนรับสู่อีก episode หนึ่งของ Channel UDeeDee นะครับ วันนี้เราอยู่อีกที่หนึ่งมหาลัยในเซี่ยงไฮ้ นั่นก็คือ Shanghai Jiao Tong ต้าเฉวยหรือก็คือมหาวิทยาลัย jiaotong แห่งเซี่ยงไฮ้นะครับ ซึ่งวันนี้ก็ตามเคยก็จะมีแขกรับเชิญ คนหนึ่งที่จะพาเราเดินรอบดูรอบ jiaotong เนาะ นั่นก็คืออาจารย์แป้ง
สวัสดีค่ะ แป้งค่ะ ตอนนี้เรียนปริญญาเอกนะคะ
เออ
อยู่ที่ Shanghai Jiao Tong นะคะ
อืม
ด้วยทุนรัฐบาลจีน แล้วก็เอ่อเป็นอาจารย์อยู่ที่คณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยรามคำแหงด้วยค่ะ
จริงๆเป็นเคสแรกที่เป็นเด็กปอเอกที่พาเดินนะ คือก่อนหน้านี้จะเป็นเด็กปอตรีไม่ก็ปอโทใช่ไหม
เออเหรอ
แต่แป้งคิดว่าเป็นคนแรกที่เป็นปอเอกวันนี้นิติศาสตร์ด้วยนะวันนี้ที่จีน
โอเค ได้ ใช่ใช่ใช่ค่ะ
ได้ครับโอเค งั้นเดี๋ยวเราไปเดินดูจุดแรกกัน ซึ่งตรงนี้ก็คือที่ไหนนะตรงนี้
คือตรงนี้เหมือนเหมือนเป็นลานแบบว่าที่คนชอบมาถ่ายรูป
อ่า
คือไม่มั่นใจว่าจะเรียกอะไรแต่มีตามหาลัยอยู่ข้างหลังอะนะคะ
ตาไหนนะไอตัว
เนี่ยเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยตาที่มันคือมันจะอ่ยู่ที่โลโก้มหาวิทยาลัยคือเหมือนเหมือนกันเด๊ะๆเลย
อา อ่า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  ต้องบอกทุกคนก่อนว่า jiaotong จริงๆเป็นหนึ่งมหาลัยที่ดังมากๆในเซี่ยงไฮ้เนาะคือถ้ามันมีอีกที่หนึ่งคือฟู่ตั้นถูกไหม
อืม
แต่คราวเนี้ยที่เซี่ยงไฮ้จะมีสองที่ที่ดังที่สุดก็คือฟู่ตั้นกับ jiaotong ก็ถ้าเป็นปักกิ่งก็เหมือนกับเป็นชิงหัวกับเปต้าเนาะคล้ายๆกันคู่แข่งกัน
ได้ อือฮึ
เออแต่อยากถามแป้งว่าแป้งทำไมถึงมามาเรียนปอเอกที่ที่จีนเนี่ยนะ คือก่อนหน้านี้เรียนเรียนนิติศาสตร์ที่ไทยมาก่อนใช่ปะ
เออปอตรีจบนิติธรรมศาสตร์ค่ะแล้วก็ปอโทมาเรียนที่เอ่อ
อืม
East China University of Political Science Law ที่เซี่ยงไฮ้เหมือนกัน
อ่า
เออแล้วชอบชอบระบบการศึกษาที่นี่รู้สึกว่า
อ่า
เรียนแล้วมีอะไรกลับไปพัฒนาระบบการศึกษาไทยก็เลยตัดสินใจเรียนต่อปอเอกที่นี่เหมือนกันค่ะ
อ๋อ
อ่ะอันอันนี้ขวามือเป็นเป็นโรงอาหารซึ่งแบบ
อ่า อ่า
กึ่งกึ่งเป็นโรงอาหารเมนหนึ่งเดียวของของที่วิทยาลัยเขตสู่หุยที่เนี่ยนะคะ
อ่าเดี๋ยวเราถอยไปดู
เพราะว่ามันมันเล็กมากที่นี่
อันนี้ใช่ไหม
ใช่
อ่า
อันนี้ก็คือโรงอาหารแต่ว่าเขาจะเปิดเป็นเวลาค่ะคืออันนี้คือโรงอาหารที่แบบราคามันจะถูกมาก
อืมอืม
ดังนั้นคือแบบมันก็กึ่งๆว่าแบบต้องเข้าไปตามกำหนดระยะเวลาแล้วก็ต้องมีแบบบัตรนักศึกษาหรือว่าต้องแบบสแกนจ่ายผ่านแบบ
อ่า
คิว อาร์โค้ดนักศึกษาในการจ่ายค่ะอันนี้
อ่า คือก่อนหน้านี้เราเคยลง episode ของฟู่ตั้นไปแล้วนะ ถ้าเกิดใครดูแล้วเนี่ย
อ่า
จริงๆอันนั้นเนี่ยก็คือจะเห็นว่าโรงอาหารใหญ่มากนะ แต่อันนี้ก็คือ อ่า เดี๋ยวให้ดู
ก็ประมาณนี้จริงๆมีสองชั้น
แต่ มันก็ อ่าอ่าอ่า
มีชั้นหนึ่งกับชั้นบนถ้าอันนี้ก็คือเป็นทั่วไปก็คือ
ครับ อืม
ข้างล่างจะถูกกว่าหน่อยแบบโดยทั่วไปประมาณแบบเจ็ดถึงเก้าหยวนก็กินได้แล้ว
อืม
แต่ถ้าข้างบนก็จะประมาณแบบสิบสี่
อืม
สิบห้า สิบหกหยวนต่อต่อต่อคนต่อต่อเซตที่กินอะนะคะ
อ๋อ ก็จะเป็นร้านร้านเป็นเหมือนกับร้านข้าวแกงอ่ะ
ใช่
ถ้าพูดง่ายๆก็คือจะมีเอ่อให้เรื่องแต่คือตอนแรกอยากถ่ายให้ดูนะ
ใช่
แต่มันปิดไปแล้วใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่มันปิดอยู่
มันหมดเวลาไปแล้ว ไม่เป็นไรนะครับ
ได้เราออกประตูเดิมดีกว่า
ได้
อันนี้คือเป็นตาสัญลักษณ์ของคณะของเราเอง
ไหนนะ
อันนี้คือคณะนิติค่ะที่อยู่ข้างบนนะ
นี่เหรอ อ๋อ
อันนี้คือเห็นว่ามันมีตาชูด้วย แล้วก็
อ่าอ่า
คือไม่รู้ว่าเรียกภาษาไทยว่าอะไรแต่ตัวสองตัวข้างๆอ่ะมันเหมือนแบบเป็นกึ่งกึ่งสัญลักษณ์ของของความยุติธรรมเกี่ยวกับสัญลักษณ์ของ
อืม
law ของที่นี่
ของจีนเหรอ
ใช่ใช่ของจีนมัน
เหมือนปี่เซียะเลย
มัน มันคือมันแบบตัวที่แบบกึ่งกึ่งสิงหรืออะไรอย่างเงี้ยด้วย แต่ว่าจริงๆเราไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไรที่ถูกต้องนะ
อ๋ออ๋อเข้าใจเข้าใจ ตราสัญลักษณ์ที่อยู่ตรงหน้าเรานะครับ คือตราประจำของโคกวน Law School ซึ่งเป็นคณะนิติศาสตร์โคกวนของมหาวิทยาลัย Shanghai Jiao Tong ซึ่งจะสื่อถึงการผสมผสานระหว่างความยุติธรรมทางด้านกฎหมาย และความเป็นเลิศทางวิชาการของมหาวิทยาลัย โดยองค์ประกอบเนี่ยจะมีไปด้วยกัน สี่ อย่าง ก็คือตราชู ซึ่งเป็นสัญลักษณ์สากลทางกฎหมายสื่อถึงความยุติธรรม สิงโต สองตัวที่ประคองตราชูสื่อถึงการธำรงไว้ซึ่งกฎหมาย ความน่าเชื่อถือ เฟืองจะอยู่ด้านหลังของตราชู สื่อถึงความก้าวหน้า และการขับเคลื่อนสังคม และโล่แบ่งครึ่ง เป็นการออกแบบคล้ายตราอาร์มแบบดั้งเดิม สื่อถึงความเป็นสถาบันที่มั่นคงและมีเกียรติ อันนี้ก็เป็นร้านกาแฟของคณะนิติศาสตร์ของแป้งนะครับ
ใช่ใช่ถ้ามีแบบมีเรียนคณะกฎหมายก็จะมีส่วนลด
อ่า
จริงๆนี่มีของที่ระลึกด้วยนะแต่ไม่เคยซื้อ
อันนี้ก็เป็นห้องเรียนของคณะนิติศาสตร์ของ jiaotong นะครับ ห้องนี้ว่างๆอยู่เลยเข้ามาถ่ายได้ พอดีเป็นคณะของแป้งด้วยเนาะ คณะของแป้งก็เลยเข้ามาง่ายหน่อย คือต้องบอกงี้ว่าจริงๆ jiaotong อ่ะมีสอง สองแคมปัสถูกไหม อันนี้อยู่
หลักมีสอง campus หลักใช่ใช่
สองแคมปัสหลัก อันนี้คือเป็นอยู่ในใกล้ในเมือง shanghai หน่อย ก็คือเป็นเอ่อฉีฉี
สูมันจะอยู่เขาเรียกกันสูหุยก็คือแบบอยู่อยู่สูแจหุยคือแบบว่าถ้าแบบโซน
ซูฮุยอ่า ซูเจียฮุย
area สูแจหุยใช่
อ่า แต่ถ้าเกิดไปอีกอันนึงก็เป็นหมิงถังใช่ไหม
ใช่แล้วก็อันนี้เป็นแบบเป็นกึ่งกึ่ง cinema ค่ะตรงเนี้ยคือจะมี
อ่า
cinema แบบเข้าไปแล้วคือบางทีเขาก็จะแบบมีภาพยนตร์มาให้เด็กๆชมในราคาที่แบบไม่แพง
นี่เหรอ อืม ทุกอย่างอยู่ใกล้กันมาก นี่คือเราเดินมาไม่ถึงประมาณห้าทีนี่ปาไปแล้วแบบห้าหกตึก
ใช่ แล้วก็อันนี้คือเป็นแบบเป็นลานหนึ่งเดียวที่อยู่ตรงกลาง คือแบบเหมือนเป็นสนามที่ทุกคนมาวิ่งอะไรอย่างเงี้ยได้ค่ะ
อ่า สนามกีฬาใช่ไหม
ใช่ใช่แล้วก็
เดี๋ยวเข้าไปดูหน่อย
บางทีก็มีการจัดกิจกรรมแบบถ้าเขาจัดกิจกรรมเขาก็ต้องจัดตรงนี้เพราะมันเป็นพื้นที่ที่แบบโล่งกว้างแล้วก็ใหญ่สุด
อ่า
เรามาวิ่งถ้ามันไม่หนาวนะ แต่ช่วงนี้สำหรับเราเราว่ามันหนาวเกินไป
เย็นมาก
เออหรือว่ายังไม่ได้อยู่ในช่วงที่แบบเจอคนเยอะ
อ่าตรงนี้
เขาก็จะชอบมาเล่นแบบ Frisbee
อ่า
คือแบบ เพื่อนแบบปาปาอย่างเงี้ยแล้วเพื่อนชอบเรียกว่าแบบถ้าชวนคนไทยเล่นคนไทยจะไม่ค่อยอยากเล่นเขารู้สึกว่าเหมือนแบบเอาไว้เล่นกับหมาอะไรเงี้ย
เออเออ อ่า
เออ
<laughs> เราไม่เรียกหมา
ใช่ แต่ว่าแบบตอนนี้ไม่มีคนแต่เราเราชอบเล่นมากเลยนะ Frisbee อ่ะเออแต่ที่นี่ไม่ตอนนี้ไม่มีค่ะ
เออ จริงๆตรงนี้แอบคล้ายเราเคยไปมหาลัยหนึ่งคือมสวอะมันเป็นอย่างนี้เลยคือเป็นสนามหญ้าใช่ป่ะอยู่กลางแบบตึกใหญ่ๆล้อมรอบ
อืม
ปอเอกที่จีนเนี่ยมันเรียนกี่ปีนะ
เออของเราอ่ะ minimum คือสี่ปี
อ่า สี่ปี
ใช่ถ้าหลักสูตรที่ที่
อ่า
jiaotong นะคือโดยทั่วไปสี่ปีค่ะ
แล้วนี่เรียนมากี่ปีละ
เออจริงๆคือเออประมาณปีสามปีสี่ใช่อยู่ประมาณปีสามปีสี่
อ่าแล้วคือเรียนนิติศาสตร์ที่จีนเนี่ยมันเป็นภาษาอะไรอ่ะ
เออเรียนนิติศาสตร์ที่จีนเราเรียนหลักสูตรภาษาอังกฤษหมายถึงว่าถ้าเป็นปอเอกนะ
อ๋อ อ่าอ่าอ่า
คือของเราเรียนหลักสูตรภาษาอังกฤษแต่ว่าบางมอก็เห็นคนที่แบบเป็น foreigner แล้วไปเรียนหลักสูตรภาษาจีนเหมือนกันแต่ว่าแต่ว่าที่เนี่ยเรียนภาษาอังกฤษใช่
อืม อืม
นั่นก็เป็นสาเหตุที่เรียนที่นี่ด้วยอะอย่างเช่นแบบ
อ่าอ่า
สมมุติว่าถ้าคุณมองที่แบบ high ranking university อะ
อ่าอ่า
ถ้าสมัยเรานะตอนนี้ไม่มั่นใจว่าเปลี่ยนหรือยังแต่ว่า
อ่า
ปักกิ่งชิงหวาแล้วก็ ฟู่ตั้นรู้สึกว่าจะไม่มีแบบปอเอกที่เป็นภาษาอังกฤษเลย
อืม
ดังนั้นก็คือถ้าคุณไม่ได้ภาษาจีน option เดียวของคุณถ้าเป็น high ranking จริงๆ ถ้าในจีนนะ
อ่า
ก็คือ Shanghai Jiao Tong
อ่า
แต่ว่าเออมีคำแนะนำอีกอย่างหนึ่งว่าถ้าไม่อยากเรียนที่จีนหรือว่าแบบเออลองลองดูที่อื่นได้ด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่า อ่า
เออโซนฮ่องกงก็ดีเอาจริงๆ
อ่าอ่า
เออ university ในฮ่องกง ranking สูงมากแล้วมีคุณภาพแล้วคือแบบบรรยากาศมีความเป็น international สูงกว่านี้ต้องยอมรับความจริง
อ่า อ่าอ่าอ่า
คือเราไปแบบ University of Hong Kong เนี้ยเข้าไปคือแบบ
เอช เคยู
โอ้ ใช่ใช่มันจะมีแต่ภาษาอังกฤษอยู่ในแบบอยู่ในลิฟต์หรืออะไรเงี้ยแต่ที่เนี่ยไม่ใช่แบบนั้น ที่นี่คือจะยังมีแบบ majority คือแบบแบบ
อืม
majority ยังยังแบบเขาก็อาจจะใช้ภาษาจีนยังไม่ได้แบบจัดเสวนาเป็นภาษาอังกฤษเยอะแยะมากมายอะไรขนาดนั้นใช่
ภาษาจีน
แต่ว่าอาจารย์โดยทั่วไป
อ่า อ่า
พูดภาษาภาษาอังกฤษแบบชัดเจนรู้เรื่องแล้วก็
เราคุยได้ไม่มีปัญหาใช่ไหม
ใช่ใช่ดังนั้นก็ welcome ที่นี่เหมือนกันค่ะไม่มีปัญหา
อืม
อันนี้คือจะถึงหอพักของนักศึกษาต่างชาติแล้ว
อ่ะไหนนะอันนี้เหรอ
อันนี้ใช่
อ่าโอเค
ก็ก็ต้องบอกว่าเป็นหอพักหนึ่งเดียวของนักศึกษาต่างชาติคือ
เขาแยกกันเลยเหรอ
เขาใช่อย่างเช่นอันเนี้ยจะเป็นของคนจีนเอาเป็นว่าโซนอื่นทั้งหมดอะคือของคนจีน
อ่า อ่า คนจีนอ่า
ใช่อันนี้ตัวอย่างของอันจีนที่เราผ่านมาแล้วอันนั้นก็ของคนจีนอันนี้ก็ของคนจีนส่วนอันเนี้ยของนักศึกษาต่างชาตินักศึกษาต่างชาติทั้งหมดจะรวมกันอยู่ในนี้แล้วก็
อ่า อ่า
เอ่อคละหญิงชายแต่หมายถึงว่าก็แยกห้องนะแต่ว่าก็คือทุกคนเข้าไปอยู่ในนี้ค่ะ
เข้าใจ ก็มีสีแยกต่างๆนะอันนี้คือจะเป็นสีครีมครีมดูชัดเลยแล้วอันนี้ก็จะเป็นแบบแดงๆเกี่ยววะ
จริงๆมันกึ่งเป็นแบบหอที่ luxurious ที่สุดด้วยนะคือเราเราเรามีห้องน้ำอยู่ในตัว
อ่าใช่เราช่วยสุดเออเออเออ เออเออเออ
คืออาจจะแบบทุกคนอาจจะแบบรู้สึกว่ามันอะไรแต่ว่าแบบอย่างเช่นนักเรียนจีนเขาก็ต้องแบบมีห้องน้ำรวมกันเป็นฟลอร์เป็นแบบเออทั้งหมดอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
อ่าเป็น sharing ใช่ไหม
เราก็อยู่รวมๆกันเพราะว่าค่าหอเขาถูกกว่าเรามาก
เออ เออ
คืออันนี้หอหอหอนี้ค่อนข้างราคาสูงนิดนึงแต่ว่าถ้าเทียบกับข้างนอกก็ยังรู้สึกว่าว่ายังถูกอยู่ค่ะประมาณเดือนละสามพันกว่าหยวนอะไรเงี้ยถ้าหารหารแล้วนะ
อ่าอ่า เออก็เหมือนกับที่เราไปเที่ยวที่ฟู่ตั้นมันนะที่ฟู่ตั้นก็ประมาณนี้ก็คือหอต่างชาติกับหอเด็กจีนก็จะแยกกัน เออแต่พูดถึงเมื่อกี้แป้งบอก เอช เค ยู ที่บอกว่ามันดีมากใช่ป่ะเออจริงๆอยากบอกทุกคนว่าเราเคยทำ
อ่า ใช่
episode เอช เค ยู ไว้ละ
อ๋อโอเค
ถ้าใครไม่ดูไปกดดูได้นะครับก็เป็นมหาลัยที่สวยทีเดียวเลยเหมือนกัน
โอเคถ้าถ้าโดยรวมนะส่วนตัวยังชอบ
อืม
shanghai มากกว่าฮ่องกง
อืม
คือค่าครองชีพที่ shanghai ถูกกว่าเยอะมาก
อ่าอ่า
เราเราเป็นเมืองที่มีอะไรเที่ยวแบบใหญ่แล้วคือเราอยู่ในโซนแบบจีนแผ่นดินใหญ่ชัดเจนมากแต่ว่าถ้าไปอยู่ในฮ่องกงก็คือก็คือจะเล็กนิดนึงแล้วคือแบบค่าอาหารก็จะแพงมาก
อืม ใช่ใช่ใช่
ใช่ใช่คือคือที่นี่อาหารไม่แพงต้องต้องยอมรับถ้าเทียบกับปริมาณที่ได้นะคะก็ก็ยังเชียร์ให้มา
แล้ว
shanghai มากกว่า
แล้วพื้นที่ก็กว้างกว่าด้วยนะ shanghai คือถนนอะไรมันกว้างมากใหญ่มาก
ใช่ใช่ใช่
แต่ถ้าเกิดอยากเรียนภาษาจีนเขามีสอนให้ปะเป็นแบบ
คือ
สอนพิเศษเพิ่มอะไรเงี้ย
หมายถึงว่าหมายถึงว่าถ้าเรียนหลักสูตรเราที่เป็นหลักสูตรภาษาอังกฤษมีภาษาจีนไหมคือโดยทั่วไปเราเข้าใจว่าเขาจะบังคับภาษาจีนหนึ่งตัวอยู่แล้ว
ใช่ใช่ใช่ อ๋ออ่าอ่าอ่า
แต่ว่าแล้วแต่ว่าเราต้องไปเรียนเลเวลไหนอะไรเงี้ยอาจจะดูแบบประสบการณ์ที่ผ่านมาด้วยหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่า
อ่าอ่าอ่า อืม
มีมีบังคับเรียนภาษาจีนประมาณตัวหนึ่งอันนี้คือร้านอาหารที่มันจะเปิดตลอดเวลา
อืมครับ เอส เจ ที ยู Restaurant คือ เอส เจ ที ยู ก็ย่อมาจาก Shanghai Jiao Tong University เนาะ
ใช่ใช่ เอสเอ
เอส เจทียู
ที ยูคือชื่อย่อของมอเราค่ะ
อ่าแต่ option มันดูน้อยอยู่นะ มันมีอยู่แค่ไอ้โรงอาหารนั้นกับอันนี้ใช่ไหม
ใช่แล้วก็ตรงนี้มันจะเป็นแบบเขาเรียกว่าโรงอิสลาม
อ๋ออ่าอ่าอ่า
ใช่ก็จะคือคือเหมือนกึ่งกึ่งแบบ separate ออกจากโรงอาหารหลักแต่ติดกันเห็นปะ
ใครเป็นมุสลิมไม่อยากกินอาหารฮาลาลนะครับก็มีเนี่ยมีป้ายอาหารฮาลาลอยู่กินได้
ใช่ใช่ก็ก็มีมันก็แต่ว่า option ก็ประมาณเนี้ยแหละ
กับพวกเนื้อแกะย่างทั้งหลายอาหารซินเกียง
ใช่ใช่ก็มีมีโรง separate ให้
โอเค
เนี่ยอันเนี้ยคือแบบตัวอย่างหอจีนเธอคือที่เราบอกว่าแบบเออหอเราคือคุณภาพชีวิตเราดีสุด
อ่า หอจีน แต่อย่างนี้สมมติแป้งเรียนกฎหมายที่จีนเนี่ยจะเอากลับไปใช้ที่ไทยมันมันใช้ได้ใช่ไหม
ก็ อืม ก็อย่างที่บอกที่มาเรียนที่จีนแล้วเห็นเห็นหลายอย่างที่เอากลับไปพัฒนาที่ไทยได้อ่ะเรื่องเรื่องข้อที่หนึ่งก่อนเอาเรื่องแบบกฎหมายแบบภายในประเทศจีนถามว่าเอากลับไปใช้ในไทยยังไงได้บ้าง
อืม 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 อืมอืม อืม
คืออย่างเช่นเออรัฐธรรมนูญจีนเล่าให้ฟังไปแล้วบอกว่าเล่าให้ซันฟังก่อนหน้าว่าจริงๆแล้วมันเขียนเลยที่ preamble ว่าแบบคือช่วงอารัมภบทอะค่ะว่าการตีความต้องตีความไปตามแนวความคิดท่านผู้นำคนก่อนๆ
อ่า อ่าอ่า
หรือว่าแนวความคิดมาร์กซิสอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
มันทำให้เรามีการศึกษาของวัฒนธรรมไปด้วยนอกจากกฎหมายคือคือพูดเลยว่าถ้าเรียนกฎหมายที่จีนจะไม่ได้เรียนแค่กฎหมายบางทีอาจจะแบบมีเอ่อ
อืม
Chinese business culture อะไรแบบเนี้ยที่แบบมันแปลกๆที่เราไม่เคยเรียนมาก่อนอย่างเช่นแบบเออ
อ่า
Chinese culture ที่เราเรียนเวลาคุณไปยื่นนามบัตรให้กับแบบคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยเขาจะสอนให้จับสองมือ
อืมอืม อ๋อให้มันอ่าอ่าเข้าใจ
เออมันคือ tradition ของจีน หรือแบบเวลาชนแก้วกันเขาก็จะแบบแย่งกันชนให้ต่ำที่สุดอะไรเงี้ย ซึ่งมันสนุกมากเรารู้สึกว่าเรียนที่จีนเนี่ยทำให้คุณรู้รอบมากขึ้น
มันคือได้ culture ได้ส่วนที่เป็น
เออ
culture มากกว่าใช่ไหม
ใช่ใช่ได้ culture แล้วก็อาจจะเป็นประวัติศาสตร์แบบหรือว่าเป็นแนวความคิดทางการเมืองเพิ่มมากขึ้น
อ่า อ่าอ่า
เห็นถึงการที่แบบ Communist Party ที่จีน
อืม
เขา control อะไรยังไงได้บ้างแล้ว
อืม
แล้ว national security มันสำคัญยังไงในจีนจริงๆเอออันเนี้ยทางเราเราแล้วแต่นะว่าจะไปดูไหมคืออันเนี้ยเป็นไช่เหนียวคือเหมือนเป็นแบบเป็น
อ่า
packaging แบบ service
อ๋อเป็นที่ไว้พวกอ่าแพ็กเกจถูกไหมอ่าอ่าเข้าใจ
เออ ใช่ ใช่ถ้าใครถ้าสมมุติว่าใครเอาของมาก็ต้องไปรับอีตรงไช่เหนียวเนี่ยนะ
ตรงนี้ อ่าอ่าอ่าโอเค
อ่ะแล้วอันนี้ก็คือเป็น Starbucks แล้วก็คืออันเนี้ยที่เราบอกว่ามันมีศักดินาอะไรบางอย่างนี่คือตึกของอันไทยเดี๋ยวเราจะมันจะมีป้ายอยู่ข้างหน้า
มีสตาร์บัค อืม อันไทยคือเป็น business school ว่ะ
คือ ใช่ business school ก็คือจะมีความฮารุฮารานิดนึงอะไรเงี้ย
อ่า อ่าโอเคโอเคโอเคมาเราไปเดินดูไอไทยกัน
ลองเดินทางนี้ก็ได้เออ การเมืองหรือว่าเศรษฐกิจอะไรอย่างนี้ก่อนละกันคืออย่างเช่นปัจจุบันที่ไทยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะเห็นว่าแบบปัญหาทางการเมืองหรือว่าเออข่าวที่มันดังๆต่างๆอย่างเงี้ยค่ะมันมีความเกี่ยวข้อง
อืม อืม
ต้องพูดเลยว่ามันมันไม่ได้เกี่ยวข้องแค่กฎหมายหรือว่าศาสตร์ใดศาสตร์หนึ่ง
อืมอืม
อะอย่างเช่นสมมติว่า มีการกำกับดูแลสื่อ ก็คือกฎหมายเข้าไปกำกับดูแลสื่อเห็นไหมว่ามันคือ
อ่ะฮะ
การที่เราต้องเรียนทั้งกฎหมายแล้วทำความเข้าใจในศาสตร์อื่นด้วย
อ่า
ซึ่งซึ่งมันก็เหมือนกับที่จีนคือเราควรจะเลิกมองว่าการศึกษากฎหมายคือ
อ่า กฎหมายอย่างเดียวอ่าอ่า
อ่านแต่ตัวบทมันไม่ใช่แล้วคือมันไม่พอใช่อันนี้คืออ่านไทย
อันไทยอ่ะอันไทยคืออะไรแนะนำหน่อยอีกทีหนึ่งดิ
ก็คือเป็นเป็นเหมือนแบบคณะบริหาร
คณะบริหารที่นี่อ่าอ่า
ใช่ใช่คณะบริหารที่นี่
พวก เอ็ม บี เอ ต่างๆก็เรียนที่นี่ใช่ไหม
ใช่ ใช่ค่ะ
จริงๆอันไทยถือว่าเป็นโรงเรียนสอน
อยู่ในตึกนี้
business ที่ดังมากเหมือนกันนะครับคือวันก่อนเราไปที่มาซีฟมาเข้าใจว่าซีฟก่อนอันนี้เคยเป็นของ jiaotong ใช่ไหมแล้วเสร็จแล้วเขาแยกออกไปแล้วอันไทเนี่ยคือสุดท้าย
อ๋ออ๋อ
jiaotong ก็มาสร้างอันไทแยกออกมาอีกทีหนึ่ง
อืมก็นั่นแหละก็ลองดูอันนี้คือแบบไม่ไม่มีความรู้มากแต่ว่าเท่าที่รู้คือแบบมีหลายแบบ
อ่า อ่าอ่า
section มากแบบหมายถึงว่าแบบที่เป็นแบบ experience คนที่แบบเออ experience มาแล้วเราก็มาที่นี่เพื่อนเราก็ก็มาเรียนที่นี่ก็เป็นแบบเป็น head ของบริษัททางด้านแบบเกมบริษัทหนึ่งอะไรเงี้ยแบบมาเรียนเพื่อแบบเน้น
อืม
connection ถึงแม้ experience มาแล้วแต่เขาก็มาเรียนเพื่อเพื่ออยากได้ connection ที่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าฮะอ่าฮะเด็กไทยที่อยู่ฟูเออ jiaotong เยอะปะ
เออเด็กไทยที่อยู่ jiaotong ประมาณในกลุ่ม WeChat มีประมาณร้อยกว่าคน
ร้อยกว่าคนที่ยังอยู่ใช่ไหมไม่
ใช่ ที่ที่อยู่ในกลุ่ม WeChat <laughs> แต่ว่าแต่ว่า present present เราว่าอย่างน้อย
<laughs> ไม่รู้ว่าจบไปยัง อ่า อ่าอ่า
หกสิบ ขึ้น อันนี้คือตึก engineer คือแบบเขาจะเรียกกันว่า
อ่า
engineer building ตึกนี้ตึกนี้ตึกนี้
อันนี้ใช่ปะ
คือเป็นตึกที่เราเรียนเยอะที่สุด ถ้าตอนสมัยเรามี coursework นะ
อ๋อ อ่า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 
คือแบบเหมือนแบบทุกคนให้ไม่รู้ทำไมว่าเอาทุกคณะมาเรียนหมายถึงว่าเราก็ไปเรียนกับคณะอื่นหรือว่า law ก็จะมาเรียนตึกเนี้ยทั้งที่แบบชื่อมันคือ
เออ
engineering building อะนะ
ใช่ใช่มันเขียนว่ากงเฉิงกวนเออ engineering building
<laughs> ใช่ใช่ แต่เราเรียนตึกนี้คือเป็นแบบตึกหลักที่เราเรียนกันค่ะใช่
แต่เข้าใจว่าจริงๆ jiaotong ตอนสร้างขึ้นนี่เขาตอนเริ่มต้นน่ะเขาเป็นมหาลัยที่เน้นเรื่องพวกวิศวะแหละ
ลองดูก็ได้ ใช่ใช่คือถ้าเจียวต้าส่วนใหญ่คือทุกคนจะคิดว่าแบบ
อืม
มีชื่อเสียงด้านด้านทางแบบวิทยาศาสตร์อะไรอย่างเงี้ยมากกว่าหมายถึงว่าทางด้านแบบ
อ่าอ่า
sci ที่ไม่ใช่ social science อะ
อ่าอ่า
แต่ว่าถ้าฟูตันก็จะมีชื่อเสียงมากกว่าทางด้าน social science เหมือนกัน คือหมายถึงว่ามันอาจจะส่งผลถึงแบบคณะด้วยแบบถ้าไปดูตึกจริงๆ ถ้าได้ดูตึกกฎหมายฟูตันจะมีความแบบยิ่งใหญ่อะไรเงี้ยคณะเราก็เหมือนเป็นคณะเล็กๆของ
เออ เออ
Shanghai Jiao Tong แบบมันจะมีห้อง moot court ด้วย คือเหมือนแบบเป็นเป็นศาลจำลองอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าอ่า
เออให้ให้เด็กๆได้เข้าไปแบบใช้อะไรเงี้ยที่เราทำ
อ๋อ ได้ไปแบบใช้ว่าความ
ใช่ใช่ใช่ก็ซ้อมแบบซ้อมว่าความอย่างเงี้ยค่ะก็ก็มีอยู่ในตึกหลักแต่นี้ตึกของเจ้าหน้าที่
ฝึกว่าความ อืม
อันนี้ห้องสมุดค่ะก็แบบไม่รู้ทำไมอ่ะเป็นตึกที่แบบถ้าจริงๆถ้าคนจีนเข้ามาเขาจะชอบถ่ายรูปกับตึกนี้มาก
อ่า
แบบว่าไม่ค่อยเห็น
เราว่าเออมันดูมันดูมีความคลาสสิกอยู่นะ
<laughs> ใช่
ใช่ไหมมันดูแบบประตูจีนๆตึกก็จีน
ใช่แล้วก็เอ่อปกติห้องสมุดนี้ต้องแบบจองมาก่อน
ๆอ๋อถึงจะเข้าได้ใช่ไหม
ใช่ คือคือไม่จองมาก่อนก็ได้แต่ว่าสมมติถ้าเข้าไปก็เห็นโต๊ะไหนว่างก็สแกนจองตอนนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า อ่าโอเค
เออก็จะเป็นเป็นไปตามระบบ
แป้งก็เล่าให้ฟังเนาะว่าจริงๆตรงเนี้ยเราเดินเดินดูว่าเอ๊ะทำไมมันดูเงียบจังก็เพิ่งรู้นะว่าตรงเนี้ยมันเป็นสำหรับนักศึกษาต่างชาติมากกว่าเด็กปโทปเอกใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ คือคือเรียกอย่างนี้ละกันว่าว่าเด็กปปตรีของภาคภาษาจีนนะหมายถึงคนจีนจริงๆอ่ะส่วนใหญ่จะไม่ค่อยอยู่ที่นี่
เออ อ่า
อาจจะแบบมาอยู่แค่บางปีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อ่ะแต่ว่าแบบหลักๆก็คือที่นี่จะเป็นนักศึกษาต่างชาติคือเออมันอยู่กลางเมือง
ซึ่งอืม
มันไปไหนมันทำอะไรสะดวกด้วยส่วนใหญ่เขาก็จะชอบอยู่ที่นี่กันแล้วก็
อ่า
มีตึกแบบเออของนักศึกษาต่างชาติที่เป็นหอพักโดยเฉพาะอะไรอย่างเงี้ยเยอะแล้วก็รวมถึงกิจกรรมอย่างเช่นแบบคลับต่างๆอย่างเงี้ยส่วนใหญ่จะจัดที่มินหาง
อืม อ่า
หรือว่าถ้ามีงานเทศกาลเนี่ยแบบมันจะมีเทศกาลโคมไฟหรือว่างานมหาลัยงานที่ใหญ่ๆกิจกรรมมักจะจัดที่มินหางเป็นหลักเพราะว่าที่เนี่ยเล็ก
อืม อืมอืม
มันไม่สามารถ gather คนทั้งหมดได้
เพราะฉะนั้นเด็กปอตรีทั้งหมดจะเรียนที่นั่นหมดเลยใช่ไหม
เด็กปตรีทั้งหมดเรียนที่นั่น ก็ส่วนใหญ่ใช่หมายถึงว่าส่วนใหญ่เขาจะแบบเช่นแบบของรออะไม่มั่นใจแต่จะแบบมีบางปีเรียนที่นู่นแต่ส่วนใหญ่เรียนที่นู่นแล้วก็บางปีเรียนที่นี่ค่ะ
อืมโอเค
โอเค จริงๆก็คือแบบมี มียิมแล้วก็จริงๆก็ข้างบนมีแบบเหมือนเป็นคอร์ตแบดด้วยแล้วก็ต้องจองถ้าคอร์ตแบดนะ
อ๋ออ่าอ่า
คือคือยิมก็แบบ ก็ต้องจองเหมือนกันแต่ไม่ competitive เท่าคอร์ตแบดถึงมันแบบมันมี limit อะพอพอเห็นไหมว่ามอมันเล็กอะไรเงี้ยแต่คนมันก็เยอะระดับหนึ่ง
มันเป็นกีฬาประจำชาติของจีนอะตีแบด
<laughs>
<laughs> แต่ดูคณะที่เห็นอยู่มันมีหลักๆคือมีวิศวะใช่ไหมกับมีมี business ม
ใช่แล้วก็มีมี
ีนิติศาสตร์
มี MedX แต่ว่าไม่มั่นใจว่าคือคณะหมายถึงว่ามันคือทางแบบทาง sci อะคือแบบพูดเป๊ะๆไม่ได้แต่ว่าทางทางนี้ก็มี
อืม ไม่ใช่คณะแพทย์ใช่ปะ
ไม่มั่นใจว่าคณะอะไรแต่ว่าจริงๆอ่ะของแพทย์อ่ะ
อืม
มีวิทยาลัยเขตแยกด้วยนะแต่เราคืออยู่ในในเมืองเหมือนกันนั่นแหละแถวๆเนี้ยแหละอันนี้มี
อ๋อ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  อ๋อนี่คือยิมใช่ไหม
เนี่ยโซนเนี้ยใช่ใช่โซนนี้คือยิม นี่แบบเขาก็จะเข้าไปกัน
อ่ะก็เห็น ข้างบนเขียนได้ว่าถี่ยี่เกวนก็คือแปลว่าโรงที่ออกกำลังกายแหละเนาะ
ใช่ใช่ใช่ก็คือที่ออกกำลังกายถูกต้อง
ตึกออกกำลังกาย
แล้วก็อันนี้คือคณะทางรัฐศาสตร์ International Affair อะไรเงี้ยค่ะ หรือแบบ political science อะไรเงี้ยก็ก็อยู่ทางเนี้ยแหละ
นี่เป็นป้าย I love ซี ปา ซี ปา น่าเป็นชื่อคณะของเขานะ School of International Public Affairs นะครับทุกคน อันนี้ก็เห็นเนาะรอบๆมันก็คือเป็นตัวเมืองทั้งนั้นเลยเนาะเนี่ยรอบๆมีแต่ตึกเมืองมันก็คือเป็นมหาลัยใจกลางเมืองแหละหนึ่ง
อันนี้คืออะไรไม่รู้ ตอบไม่ได้แต่ก็ <laughs> เออ
แต่นี่เป็นอนุสาวรีย์ที่ดูใหญ่ดูดูยิ่งใหญ่นะ
ใช่
อันนี้เขาน่าจะเป็นที่จุดรำลึกอะไรสักอย่างไหมนี่คืออนุสาวรีย์ครบรอบหนึ่งร้อยปีของมหาวิทยาลัย Shanghai Jiao Tong นะครับหรือที่คนทั่วไปเรียกว่าอนุสาวรีย์ก้าวไปข้างหน้าซึ่งถูกสร้างขึ้นในปี หนึ่งเก้าเก้าหก มีรูปร่างเป็นสามเหลี่ยมแหลมคมสื่อถึงการพัฒนาบุคคลโดยยึดหลักสำคัญสามด้านคุณธรรมสติปัญญาและร่างกายบนแผ่นหินเนี่ยก็จะมีข้อความจารึกที่เขียนไว้ว่าจี้หวังคายหลายหยงพันเกาเฟิงซึ่งแปลว่าสืบทอดอดีตเปิดรับอนาคตเพื่อสร้างมหาวิทยาลัย jiaotong ให้เป็นมหาลัยระดับแนวหน้าของโลก
โอเค แล้วก็อันนี้เป็นตึกใหม่ ซึ่งก็มีความเกี่ยวข้องกับอันไท somehow
เออนี่เกี่ยวอันไทยปะ
เออ คือเราก็ไม่รู้ว่าเอาไว้ทำอะไรนะ แต่แบบมันคือดูเกี่ยวข้องกับ
อ่ะตึกนี้
finance อะแต่ว่าคือเกี่ยวข้องกับอันไทแน่ๆ แล้วก็คือเป็นตึกที่แบบฮารุฮาราและสูงมาก
เออใช่
คือนั้นเป็นตึกเก่าจำแบบเก่ามาก
อันนี้ใช่ไหมตึกนี้ตึกนี้
ใช่อันเนี้ยเก่า คือเก่ามากอะแต่ว่าเก่าแค่ไหนจำไม่ได้แต่เก่ามาก
ดูได้อยู่ว่ามันมีความเป็นยุโรปเยอะมากนะตรงนี้คือดูจากข้างนอกต่อให้มันสร้างอยู่ก็ตามเนี่ยก็เห็นได้เลยว่ามันแบบเป็นตึกสไตล์ยุโรปนะครับ
อันนี้ก็น่าจะเป็นคณะทางแบบทางวิทยาศาสตร์อีกอันหนึ่งใช่ แต่ว่า
Bio X Institute อันนี้น่าจะชีวะถ้าเป็น
ใช่
Bio อย่างเงี้ยคิดว่านะ
คือไม่มั่นใจหมายถึงว่าไม่ไม่ไม่อยากพูด เดี๋ยวผิด <laughs> คือแบบว่าแบบว่าแบบเป็นคนที่แบบว่าไม่มีทักษะทางด้านวิทยาศาสตร์แล้วตอนนี้
<laughs> เป็น shop ที่ไม่ใหญ่นะเล็กๆนิดเดียวแต่ก็ก็มีของเท่าที่ดูนี่ก็พวก
ก็ของที่มีตามมหาลัยต่างๆ
อ่าเสื้อของ jiaotong ทั้งหลายพวกกระเป๋าของฝากอะไรเงี้ยของ jiaotong ทั้งหลายนะเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายรูปมาให้ดู
คือถ้าเป็นนักศึกษาน่าจะลดประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ปกติก็คือแบบ
ไปเข้าไปดูกัน
มีลองดูได้ แต่คือถ้าเป็นอยู่ในสาขาเออวิทยาลัยเขตมินหางอาจจะใหญ่กว่านี้
อ่า
แล้วอันเนี้ยคือเราสังเกตคือเหมือนแบบเป็นกึ่งกึ่งแบบเป็นร้านอาหารอะแต่ว่าไม่เคยกิน
อ่า ตรงนี้ใช่ไหม
คือจะแบบมีความเป็นโต๊ะจีนอะ
โต๊ะจีนเลยเหรอ
ใช่มันดูเป็นโต๊ะเป็นโต๊ะแบบโต๊ะกลมแบบหมายถึงว่าดูเป็น luxurious เลยก็เลยไม่เคยเข้าไปว่าแบบมันคือแบบที่จัดงานเลี้ยงหรือว่าแบบต้องแบบยังไง
อืมแล้วว่าเขาไว้รับแขกอ่ะให้เดานะ
เออ ใช่แต่แต่ไปถึงว่ามีของกินแบบเป็นเป็นที่กินข้าวแหละ
อืมอืม อ่าอันนี้อีกตึกฮารุฮาราโบราณอีกอันหนึ่งนะครับ ตึกนี้ที่แป้งก็ไม่รู้ว่าคืออะไร ใช่ไหม
ใช่ แต่รู้รู้แค่ว่าถ้าเดินไปหน่อยถึงจะเป็นแบบพิพิธภัณฑ์ค่ะ
<laughs> แต่จริงๆ พอเห็นตึกตรงเนี้ยมันมีความเป็นแบบเซี่ยงไฮ้อะคลาสสิกเซี่ยงไฮ้เลยนะ เราดูพวกหนังจีนแบบเฉพาะเซี่ยงไฮ้เนี่ยมันจะตึกประมาณนี้แหละ
อืม
อ่า
แล้วเนี้ยก็ที่บอกว่าจะแบบกึ่งๆ มีสวนเล็กๆ น้อยๆ
เออเออ
ตรงนี้ใช่
เฮ้ยสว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 ยตึกนี้ ตรงนี้มีสวนอยู่นะครับ ถ้าช่วงฤดูใบไม้ผลิฤดูใบไม้ร่วงน่าจะสีสันเยอะอยู่ มันมีสมอด้วยอะ
ใช่เราว่าไม่รู้เกี่ยวข้องไหมเพราะพิพิธภัณฑ์ก็เกี่ยวข้องกับแบบเรือหรืออะไรอย่างเงี้ย ตรงนี้เหมือนกันพิพิธภัณฑ์จะอยู่อันถัดไป
อ่า
แบบเนี่ย Maritime Museum
พิพิธภัณฑ์การเดินเรือตงเหายุ่น เปิดอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ สิบแปด มกราคม ปี สองพันสาม ก่อตั้งขึ้นโดยความร่วมมือระหว่างมูลนิธิตงฟาวเดชั่นกับมหาวิทยาลัย Shanghai Jiao Tong ซึ่งจะมีการจัดแสดงประวัติศาสตร์การเดินเรือของจีนและทั่วโลก รวมถึงแบบจำลองเรือประเภทต่างๆ และเรื่องราวชีวิตของตงเฮาหยุน ซึ่งเป็นหนึ่งในผู้นำในอุตสาหกรรมการเดินเรือของจีน
ก็หลักๆก็ก็เท่านี้ถ้าถามเรานะ
อ่า
ใช่ก็คือ N
นี่จบแล้วคือ
ใช่คือบอกว่า
เป็นวิดีโอที่ one shot แล้วเร็วมาก เพราะว่าแต่ละที่คือเดินถึงกันง่ายมาก
ใช่ใช่ก็ก็ประมาณนี้ค่ะ
แต่ไหนๆเราก็เดินทัวร์กันครบเร็วมากเนี่ย อยากให้ถามแป้งเพิ่มแล้วกันว่า
โอเค
ค่าใช้จ่ายในการมาเรียนปริญญาเอกที่ที่จีนนี่แพงปะ
คืออย่างนี้แล้วกันของของแป้งอ่ะแป้งได้ทุนรัฐบาลจีน ซึ่งเป็นทุนเต็มจำนวน
อืม อ๋อ
อ่า ดังนั้นก็คือแบบโดยทั่วไปแล้วคือหมายถึงว่าเอ่อค่าเรียนค่าหออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
อา ครับ
เขาก็สนับสนุนเนาะแต่อาจจะมีค่าใช้จ่ายจิปาถะนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยที่ที่ต้องจ่ายเอง แต่ว่าโดยทั่วไปด้วยความที่เป็นทุนจำนวนก็คือ
อืม
มีเงินรายเดือนให้
อืม
ประมาณเอ่อสามพันห้าร้อยหยวนเบื้องต้น แล้วก็ถ้าถ้าผ่านเขาเรียกว่าแบบ คิว อี Qualification Exam
อาๆ
ก็คือจะได้เพิ่มอีกพันหยวน ก็คือประมาณ สี่พันห้าร้อย หยวนต่อต่อต่อเดือนอ่ะเป็นเงินรายเดือนที่ได้ด้วย นอกจากแบบค่าอื่นๆที่แบบไม่ต้องจ่ายแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วแล้วการขอทุนนี้มันยากเปล่า
เออส่วนตัวคิดว่าไม่ยาก เพราะว่า
เออ
เอออย่างเช่นถ้าของเจียวต้าด้วยระบบตอนสมัยเรานะต้องอธิบายก่อนว่าเป็นสมัยเรา
อือฮึๆ อือฮึ
คือเขาให้สมัครโดยตรงกับมหาวิทยาลัยก่อน มหาลัยจะบอกว่าให้เราไปสมัครทุนไหนต่อ หรือว่าเป็นคือบางคนก็อาจจะได้ทุนมหาลัย
อะฮะๆ
คือของเราเขาก็บอกว่าให้ไปสมัครทุนรัฐบาลจีนต่อ เราคิดว่าก็น่าจะกึ่งกึ่งเกือบ confirm แล้วแหละว่า ก็น่าจะได้แหละ เพราะว่าคือหมายถึงว่าเรา proceed ผ่านมหาลัยไง
อ๋อ อืม
ดังนั้นคือถ้าคุณแบบผ่านระบบมหาลัยได้น่าจะน่าจะโอเค คือสมัครผ่านทุนโดยตรงก็น่าจะได้เหมือนกันนะ
อือๆๆ
คือบางคนสมัครบางทุนที่แบบจะเป็นทุนแบบเออรัฐบาลจีนเหมือนกันแต่เหมือนเป็นเลเวลอื่นอะที่แบบอาจจะต้องแบบเป็นคนที่มี
อาๆ
experience ประสบการณ์การทำงานอะไรอย่างเงี้ย
อาๆ
อันนั้นเขาก็สมัครทุนอย่างนั้นโดยตรงแล้วก็ได้เหมือนกัน แต่ว่าเราใช้ process ของการที่สมัครผ่านมหาลัย แล้วมหาลัยบอกว่าให้ไปทำยังไงต่อ
แล้วตรงนี้ก็เดี๋ยวพาไปเดินดูข้างหน้าเป็นประตู
ใช่ก็เดินเลาะตรงนี้ไปก็ได้เหมือนกัน
ประตูจีน
ใช่ประตูอันนี้คือแบบเหมือนเป็นแบบ main gate เป็นหนึ่งในประตูที่ไม่ไม่มีแบบตัวล็อกอะ
นี่ ไม่มีตัวล็อกคือเปิดตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงเหรอ
คือเห็นปะหมายถึงว่าพี่หมายหมายถึงว่าไม่มีเราว่าเขาอาจจะอนุรักษ์เราเดานะ
อ่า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 
หมายถึงว่ามันก็คือเป็นคนเห็นปะ
อ๋อก็คืออ่าอ่าอ่า
เป็นคนสแกนมันไม่ไม่ได้มีแบบเออ
เป็นประตูจีนโบราณแหละ
ตัวเออ
เห <laughs> มือนประตูเมืองประตูเมือง
ใช่ไม่ได้มีตัวล็อก
แล้วส่วนใหญ่เวลากิจกรรมของเด็ก jiaotong นี่เขาทำอะไรกันบ้าง เขามีสมาคมคนไทยใช่ไหมที่นี่
ก็ก็กำลังทำอยู่เราเนี่ยแหละแบบเริ่มคือแบบว่า
อ๋ออ่าอ่าอ่า
รู้สึกว่ายังไม่มีแบบการการรวมกลุ่มหรือว่าทำกิจกรรมอะไรระหว่างคนไทยด้วยกัน
อืม
ก็เลยแบบทำสมาคมที่แบบรวมระหว่างแบบ
อืม
เออนักเรียนกับศิษย์เก่าของของ Shanghai Jiao Tong ไว้อะนะคะ
อ๋อ
ก็ลองดูก็แบบ
มีมีมี
คง
channel ติดต่อปะไอจีอะไร
เดี๋ยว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 ลองเออเดี๋ยวฝาก
เออ insert ให้หน่อย
ได้ขอบคุณมาก
เออ
ยินดีฝากอินส
<laughs> เพื่อเพื่อเด็กไทยอยากมา jiaotong นี่ติดต่อแป้งได้ไง มาถามได้
ได้ได้ไม่มีปัญหายินดียินดีก็อันนี้ก็แบบเป็น
อ่า
scenario อีก scenario หนึ่ง
เออตรงนี้ก็สวยเออ
ที่แบบว่า
เดินเดินเล่นได้ดีอยู่
ใช่แต่ว่ามันก็ ไม่ไม่มั่นใจว่าคืออะไรเหมือนกันต้องบอกว่า คือเหมือนเป็นที่ถ่ายรูปอะสำหรับสำหรับพวกเรา
<laughs> อ่าฮะ จริงๆ พอเดินเดินแล้วมันจะ feel คล้ายๆซินเทียนตี้นะ ถ้าใครเคยไปซินเทียนตี้มันจะประมาณนี้เลยเออ
อ่าอ่า
ตึก
ใช่
โอเค อันนี้เรากลับมาถึงจุดตรงที่เป็นประตูนะครับ ก็ วันนี้เราเดินครบถึงครบแล้วนะ jiaotong แป้งพาเดินดูตึกหลักๆแล้ว
ใช่ใช่
เดี๋ยวเราไป insert ให้ดู ซึ่งอันนี้ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในวิดีโอที่เราเดินเร็วที่สุดนะ เพราะจริงๆมหาลัยมันก็ไม่ใหญ่มากแหละ แต่จริงๆแป้งก็พาเดินดูครบแล้วเดี๋ยวไป
ใช่
insert ภาพให้นะครับ ก็ถามแป้งหน่อยละกันว่าอยากฝากอะไรถึงเด็กที่เด็กไทยที่อยากมาเรียนที่ jiaotong แล้วกัน เออรู้สึกว่าชอบอะไรในตัว jiaotong บ้าง
ได้ก็จริงๆเรารู้สึกว่าเป็นเป็นมหาลัยที่มีกิจกรรมให้ทำเยอะละกันอย่างเช่นที่เราเล่าให้ฟังว่าแบบที่คณะมีมี moot court อะไรเงี้ย
อ่า อืม อืมอืม
เขาก็เขาก็เปิดโอกาสให้นักศึกษารวมถึงนักศึกษาต่างชาติทำด้วยซึ่งซึ่งเราก็เข้าไปทำด้วยประมาณสองสามปีอย่างเงี้ยนะคะ
อืม อือฮึอือฮึอือฮึ
ก็ก็ดีแล้วก็มากไปกว่านั้นแปลกมากอันนี้เลยบอกว่ามันกึ่งกึ่งเป็นวัฒนธรรมจีนที่มันเป็นแบบ
อ่าอ่าอ่า
เอออาจจะเป็นแบบการเรียนข้ามศาสตร์คือเป็นกิจกรรม moot court ของของคณะใช่ไหมมันมีความเป็นกฎหมาย แต่จริงๆอ่ะเขารับ participant จากคณะอื่นด้วยนะ อย่างเช่นแบบบางทีเขาอยากได้คนมาอ่านเคสที่เป็นแบบภาษาฝรั่งเศสอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืมอืม
เราก็ recruit ทีมที่แบบจริงๆไม่เรียนกฎหมายเลยหรือบางคนเป็นแบบ dual degree อะไรเงี้ยเด็กปตรีนะแบบ
อ่าฮะ
dual degree แล้วก็รับเข้ามาแบบรวมรวมทำกิจกรรมกับกับ law school อย่างเงี้ยก็ก็น่าจะเป็นโอกาสที่ดี
ทั้งจากหลากหลายทางเชื้อชาติ ทั้งหลากหลายทางด้านการเรียน ถูกไหม
ใช่ใช่ใช่ถูกต้องอืม
อ่า โอเค ขอบคุณมากครับแป้งก็ถ้าใครชอบ episode นี้ช่วยกดไลค์แชร์ subscribe ด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยว insert ตัวลิงก์ของตัวสมาคมเด็กไทยของเอ่อ jiaotong ให้เนาะเผื่อใครติดต่อก็กดเข้าไปดูได้
ได้ขอบคุณมาก ค่ะ
นะครับขอบคุณมากครับทุกคนบ๊ายบาย
เชิญชวนสวัสดีค่ะบ๊ายบาย